ภริยาผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือปรากฏตัวครั้งแรกในรอบ ห้า เดือน สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานว่านางรีซอนจู ภริยาของนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือได้มีการปรากฏตัวออกสื่ออย่างเป็นทางการในรอบเกือบ ห้า เดือน ระหว่างที่ได้มีการเดินทางพร้อมกับผู้นำคิมผู้เป็นสามีเพื่อเข้าร่วมชมงานศิลปะการแสดงที่โรงละครมันซูเดในกรุงเปียงยางเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ขณะที่ชาวเกาหลีเหนือกำลังเฉลิมฉลองกับเทศกาลปีใหม่ของชาวเกาหลี นับเป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกของนางรี หลังจากที่มีการปรากฏตัวครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า กันยายนปีที่แล้ว ขณะที่นางลีและผู้นำคิมเดินทางไปเคารพสุสานฝังศพของคิม จองอิลและคิมอิลซุง อดีตผู้ปกครองสูงสุดของเกาหลีเหนือที่พระราชวังคัมซูซาน เนื่องในวันครบรอบการก่อตั้งประเทศเกาหลีเหนือ ก่อนหน้านี้นางลีได้มีการหายหน้าไปจากสื่อนานกว่า หนึ่ง ปี โดยได้มีการพบเห็นครั้งล่าสุดในงานคอนเสิร์ตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา โดยมีการคาดเดาไปต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนางลี โดยรวมถึงประเด็นการตั้งครรภ์อีกด้วย ด้านหน่วยข่าวกรองของเกาหลีใต้ได้มีการแจ้งต่อสภานิติบัญญัติว่าดูเหมือนว่านางลีจะงดทำกิจกรรมภายนอกเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และใช้เวลาอยู่กับลูกๆ ขณะที่ทางด้านของหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ยังเชื่ออีกว่าผู้นำคิมและนางลีมีลูกด้วยกัน สาม คน แต่แทบจะไม่มีการออกสื่อเลย